ที่นี่เขามีผงโรยข้าว เยอะมากเลยนะ นิดก็เอาไปเขามีไมโครเวฟให้นะ แล้วก็มีซอส นิดราดมาเลยเรียบร้อยนะคะซีอิ๊วขาวแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อไก่ทอด
Alles nicht echt.
ผักทอด อือหือ โอ้แต่ดีนะมีจ่ายไปทั้งหมดไอศครีมของน้องซาร่าด้วยนะเราซื้อหนังสือร้านนี้นะคะ เมื่อกี้นี้แล้วก็เนี่ยร้านเขา
So Kekse mit Schokolade.
Schokolade อ๋อ
Das ist so, das ist
ได้ขนม
so Jelly, das
อ๋อ
Wasser mischen, damit Jelly.
เป็นเหมือน เยลลี่คราวที่แล้วน้องมันซื้อมาห่อเดียวทุกคนในก็บ่นน้องมันอยู่นะ ไปทั้งทีแล้วก็ราคารู้สึกว่าจะถูกกว่าที่นี่ด้วยทำไมไม่ซื้อมาข้างในน่าจะมี3ซองนะตามภาพเลยนะสำหรับ1คนนะคะ เดาๆเอานะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าแถวบ้านอยู่ที่1กิโลกรัม10สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Düsseldorf กำลังจะมาซื้อของที่ร้านญี่ปุ่นนะ มีแต่ร้านญี่ปุ่น อุ้ยนี่เลยร้านเบเกอรี่เปิดแล้วนะ เพราะว่าเปิด9โมงเช้า เราได้ขนมแล้วนะเพียบเลย นี่จ่ายไป 21 ยูโร 10 เซนต์ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะ ว่ามีร้านไหนเปิดอีกนะคะ เพราะว่าเรามาเช้ามากนะ ตอนนี้ประมาณ9โมงครึ่งยังไม่ถึงดีด้วยนะคะ เมื่อกี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตร้านยังปิดอยู่เลยนะ ก็เหลือเวลาประมาณ 8 นาทีนะคะ เราก็เลยต้องเดินเล่นรอไปก่อน ร้านที่มีปลาแล้วก็มีไส้ถั่วแดงจะอยู่ฝั่งโน้นนะ แต่ว่าเปิด 11 โมงเช้านะคะ ก็เลยพาดูไปเรื่อยๆก่อน นี่ก็ร้านอาหาร อุ้ยน่ากินน้องมันคุกมา Japanische อาหารญี่ปุ่น ไก่ทอด
Alles nicht echt.
ผักทอด อือหือ โอ้แต่ดีนะมีภาพให้ดูนะคะ เราก็จะได้รู้ก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง น้องซาร่าบอกไม่ใช่ของจริง <laughs> แต่ดูน่ากินจริงๆเนาะ เนี่ยอย่างตอนนั้นเราก็มาเดินถนนเส้นนี้นะคะ ซื้อของเล่นซื้อหนังสือให้น้องฟิโอนากับซาร่า ใครจำได้ โอคิมิ โอคินิเหรอคราวที่เราที่มาก็เนี่ยแหละ เขามีซอสเยอะเลยนะ แต่นิดไม่มั่นใจว่าอันไหนจะอร่อย โซจูเขาก็มีหลากหลาย น่าลองเอาไปชิมเนาะ ที่นี่เขามีผงโรยข้าว เยอะมากเลยนะ นิดก็เอาไปลองนิดหน่อยนะคะ เพราะมันเยอะจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยนะ ซุปเต้าหู้เขาก็มีเยอะนะ นิดเอาไป2ห่อ เยอะจริงๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ยนิดเอานี้ไปด้วยนะคะ ไปลอง นี่เลยของโปรดนิด ได้ไป3ห่อ นี่เป็นอาหารเช้าของพวกเรา นี่ซื้อในร้าน แล้วก็อุ่นนะคะ เขามีไมโครเวฟให้นะ แล้วก็มีซอส นิดราดมาเลยเรียบร้อยนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อนะ ซื้อมาลองนะคะ
Willst du eine?
สามเหลี่ยม อันนี้เป็นข้าวเหมือนกันนะ คือเขามีหลากหลายหน้านะคะ แต่ว่าคืนนี้ดูหน้านี้แล้วมันน่ากินอ่ะ ก็เลยซื้อมากล่องนึง แล้วน้องฟิโอน่าก็ไปเอามาอีกกล่องนึงนะคะ จัดเลยแล้วกันนะ หิวแล้ว
Wenn man das zusammenbastelt.
อันนี้เป็นกุ้งทอด พวกเรากินอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว มานั่งรอหน้าร้านหนังสือ หนังสือยังไม่เปิดนะ เปิด 11 โมงเช้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ก็ที่เดิมนะคะ ที่เรามาคราวก่อน ร้านหนังสืออยู่ตรงนี้ ที่มี2คนยืนอยู่ น้องซาร่าได้ปลาชาเขียว เหมือนเดิมนะ เหมือนคราวที่เราที่กินเลย อร่อย
Dies.
ได้แล้วนี่สั่งปลา ไส้ช็อกโกแลต2ไส้ แล้วก็ไส้ถั่วแดง1ไส้ มีทั้งหมด3ชิ้น ส่วนน้องฟิโอน่าสั่งชาเขียวคัพเค้กเหรอ มันจะมีเค้กเป็นก้อนอยู่ด้วยนะคะ ที่นิดเห็น 5.90 ยูโรนะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนของนิดคือจ่ายไปทั้งหมดไอศครีมของน้องซาร่าด้วยนะเราซื้อหนังสือร้านนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ แล้วก็เนี่ยร้านเขาอยู่ใกล้ๆกัน จ่ายไปประมาณ 21 ยูโร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่กับน้องซาร่าวันนี้เราจะมา ให้ดูอาหารที่เราซื้อมาจาก Düsseldorf นะคะ ก็จะเป็น ถนน คนเดินถนนญี่ปุ่นที่มีของญี่ปุ่นเยอะๆนะ ร้านอาหาร ร้านขายของต่างๆนะคะ ที่นี่เคยไป เมื่อเดือนก่อนๆนะ ถ้านิดจำไม่ผิดนะคะ ก็น่าจะ2เดือนแล้วเนาะครั้งนี้ตั้งใจไปซื้อของกินนะคะ แล้วก็กลับบ้านเลยนะ น้องซาร่าอยากจะให้ดูพวกของหวานนะคะ ที่น้องซื้อมา โอเค geht's los ได้อะไรมาบ้างคะ
Okay. Was fangen wir an?
Egal
Die hier.
จะให้ดูอะไรดีน้องบอก
Das ist so ein Süßigkeiten, so ein Lolli.
ได้ลูกอม ก็แบบจิ้มเนาะ ตามภาพเลยนะคะ มันก็จะมีขนม มีผง มีซอส แล้วก็จิ้มซอส แล้วก็จิ้มผงออกเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยนะ อันนี้ได้มา2ห่อนะคะ น้องซากินไปแล้ว1ห่อนะนี่เห็น next time
Das ist so
อือฮึ ช็อกโกแลตเหรอ
Kekse mit Schokolade.
อ๋อ อันนี้เป็น คุกกี้
Immer weg.
แล้วก็จิ้มช็อกโกแลตเหรอ หรือว่าจิ้มแล้ว ตามภาพเลยนะคะ ก็คือมีรสสตรอเบอรี่อยู่แล้ว แล้วก็มีรสช็อกโกแลตนะ อันนี้แบบไม่ต้องจิ้มนะคะ ก็คือสำเร็จรูปเลย ตามภาพแบบนี้นะ โอเค
Okay. Das, okay. Das ist
ได้โปริโกะป๊อกกี้มา อันนี้เป็นรสอะไรนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น้องซาร่าเลือกมารสใหม่ๆนะคะ เหมือนคาราเมลเลยเนาะ นมคาราเมลหรือเปล่า
Das ist so Schokolade mit Karamell bisschen.
อือฮึเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ตามนี้เลยนะ รสใหม่ อันเนี้ยกล่องหนึ่งเกือบ3 ยูโรเลยนะ ถ้านี้ดูไม่ผิดนะคะ คือราคาสูงกว่าที่นี่อีกนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นรสใหม่ที่เราไม่มีนะคะ
Okay, das ist so
ได้ขนม
Jelly, das Wassermischung, damit Jelly
อ๋อ เป็นเหมือน เยลลี่
und dann so der Dip.
นุ่มๆเหนียวๆเอาแล้วก็มีจิ้มเหมือนกันนะ จิ้มผงต่างๆนะคะ จิ้มซอสนี่เลยนะ ตามภาพแบบนี้ขนมเด็กเนาะของญี่ปุ่น นิดไม่ได้ดูราคาเลยนะว่าต่างๆราคาเท่าไหร่นะคะ Zeig mal weiter ลูก
Okay, das
อือฮึ
ist so Jellyfrüchte, glaube ich.
อันนี้ก็เป็นเยลลี่เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นรสผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเล่นได้ด้วยนะ นี่เลยนะ ก็ตามภาพนะคะ ปั๊มปั๊มปั๊มเล่นแบบนี้ คือเด็กๆเขาชอบกินนะ ไปรู้จักที่เมืองไทยนะคะ แล้วพอมาที่นี่ไปเจอที่ Düsseldorf ก็จัดเลยนะ จัดแบบเยอะมากนะคะ โอเค ต่อไป อันนี้เป็นใบเสร็จนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูก่อนนะคะ คือรายการซื้อของนิดไม่แน่ใจเหมือนกันนิดจะให้ดูราคาได้หรือเปล่านะ ว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ นิดจ่ายไป 130 ยูโร 53 เซนต์ คือร้านหนึ่งนิดจ่ายละ อีกร้านหนึ่งโนแมนจ่ายนะ ราคาสูสีกันเลยนะคะ โอเค
Okay, dann haben wir Kaugummi.
อ๋อหมากฝรั่ง นี่ เลยของญี่ปุ่นนะ
Das hier,
เป็นการ์ตูนนะคะ
das ist Cola und das ist Traube.
อันนี้เป็นรสโค้กส่วนนี้เป็นรสองุ่น อะไรอ่ะ
Okay, wollen wir getestet machen?
อือฮึมา
Das hier ist Sojasauce.
อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ แต่คล้ายๆไวตามิลเหมือนกันนะ นิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขวดเขาเหมือนมากเลยเนาะไวตามิลนะคะ เป็นแบบถั่วต่างๆธัญพืช ซื้อมาชิมนะ ถ้าอร่อยเดี๋ยว นิดเห็นราคาน่าจะขวดละ1 ยูโรนะคะ ถ้าอร่อยก็อาจจะไปซื้อมาอีกเนาะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปนะคะ น้องซาร่าไปแล้วนะคะ เพราะว่าไอนะ คือน้องจะไอแล้วก็เจ็บตาจากฝุ่นนะคะ ไม่ใช่เพราะน้องไม่สบายนะ น้องโอเคนะคะต่อไปที่นิดได้มาเป็นผงโรยข้าวต่างๆ คือเอาจริงอันนิดไม่รู้หรอก แต่ว่านิดดูจากภาพมันดูน่ากิน มันดูเหมือนเนื้อเหมือนปลาอย่างที่นิดคิดนะคะ เนี่ยตามภาพแบบเนี้ยนิดก็เลยหยิบมาอย่างละ1ซองนะ แล้วก็บางอย่างอ่ะใกล้หมดอายุแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนิดจะดูอีกทีนึงนะ อย่างอันเนี้ยหมดอายุสิ้นเดือนเนาะ ก็ต้องรีบกินก่อนนะคะ แล้วตกอยู่ที่1ซองเนี่ย บางซองก็3ยูโรกว่า บางซองก็4ยูโร5ยูโร แต่ว่าคือ 1-2 ยูโรนิดไม่เห็นเลยนะ ราคาถือว่าสูงมากจริงๆนะคะสำหรับผงโรยข้าวสำเร็จรูปนะ อันนี้มีเพื่อนๆในYouTube นะคะ เขียนมาบอกว่าผงซองแบบนี้คือเป็นผงโรยข้าวนะ นิดก็เลยแบบโอเค ซื้อมาลองครั้งที่แล้วคือไม่ได้มาสักซองเลยนะ แต่ครั้งนี้ได้มาเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาแนะนำเนาะเขาก็บอกว่าโอเคอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เนี่ย หมดเดือน9ก็คือแค่2เดือนนะคะ เดี๋ยวนิดจะลองดูนะ นิดอาจจะเอาไปตอนที่เราแคมปิ้งนะคะ คือแบบเอาข้าวเย็นไปเอาไปคลุกข้าวปั้น คือลองเนาะ <laughs> อาจจะแบบไม่เหมือนสไตล์ของคนญี่ปุ่นเขาทำแต่ว่าก็จะ เอามาประยุกต์เป็นสไตล์ไทยเราอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เป็นรสชาติของผงสำเร็จรูปตัวพวกนี้นะคะ แล้วนิดก็ได้ อันนี้ก็ตามภาพเลยเนาะพูดตรงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะนี่เลยนะคะ ก็มาคลุกข้าว ดูเราก็ไม่น่าจะยากนะ ก็มีข้าวแล้วก็เอามาคลุกเลยนะคะเนี่ยตามภาพอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ถ้าให้เดาก็เป็นมีงา มีต้นหอมอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนไอ้ผงแดงๆอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะคะเนี่ย ถ้าใครรู้ก็เขียนเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะ ถ้าใครอ่านออกนะคะ ถ้าใครอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาแบ่งปันอาหารนานาชาติกันนะคะ ต่อไปอันนี้ดูน่ากินมากเลยนะ เป็นผงแบบข้าวผัดข้างในน่าจะมี3ซองด้วยนะคะ ราคามันก็เลยจะสูงนิดนึงนะ เนี่ยแต่ว่านิดไม่ได้ ยังไงอะคือเป็นเพราะเราอยากลองเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาเยอะเราเอามาแค่อย่างละ1ซองนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะ อันนี้มีหลายรสชาติด้วยนะ มีหลายสีนะคะ จากตัวกล่องเนาะอันนี้ก็เลยแบบเดาๆเอาคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรสเผ็ดนะ ก็เลยซื้อมา1กล่องนะคะ ข้างในคือมันเขียน10นะนิดไม่แน่ใจว่ามี10ซองหรือเปล่านะคะ มาลองแกะดูกันเลยเนาะไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ มีทั้งหมด4ซอง เนี่ย นี่ก็เลยไม่แน่ใจว่า10แปลว่าอะไรนะเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก <laughs> ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าดูแล้วไม่ยากนะ น่าจะแบบใส่หัวหอมใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ผงตัวนี้นะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็กินกับข้าวอ่ะ เพราะว่าเขาเขียนภาษาเยอรมันอยู่ว่าเป็นเคอรี่เนาะเป็นผงกะหรี่ประมาณนั้นนะคะ เขาเขียนข้างหลังนะคะ เป็นภาษาเยอรมันแปะสติกเกอร์มาให้นะ คือบางอย่างบางตัวเขาจะเขียนเป็นภาษาเยอรมันให้แปลให้ แต่ว่าคือบางอย่างเขาก็ไม่ได้เขียนนะคะ อย่างลูกอมน้องซาร่าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เขียนอธิบายบอกนะด้านหลังนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีที่เขาเขียนอธิบายไว้ด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แบบนี้เขาก็จะง่ายนะคะ คือถ้าเขาทำแบบนี้มันจะง่ายสำหรับเราเนาะ เราจะอ่านได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าอันไหนไม่ได้เขียนบอกอะมันก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราอยากลอง แต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเขาก็คงเน้น ขายให้สำหรับคนญี่ปุ่น เพราะแถวนั้น น่าจะมีแบบคนญี่ปุ่น คน จีนอะไรเงี้ยเยอะนะ ก็เดาๆเอาอีกแล้วนะคะ จากที่อ่านข้อมูลมานะ ก็ประมาณนั้นนะคะอันนี้ให้ดูแล้วเนาะ ต่อไปก็เป็นผงโรยข้าวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นถ้าไม่เป็นสาหร่ายก็เป็น ต้นหอมนะ นี่เลยนะคะ เอามาลองนะ ต้องลองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปลาแห้งนะ นี่เลย ก็ดูน่ากินเหมือนกันนะคะ อันนี้ ต้องต้มน้ำร้อนด้วยหรอ คือไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ยตามภาพข้างหลังนะคะ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึง อันนี้เขาก็ไม่ได้เขียนบอกเป็นภาษาเยอรมันนะว่าทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะยาก ผงโรยข้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ได้นานนะ นี่เห็นวันหมดอายุข้างหลังนะคะ เนี่ยคิดว่าน่าจะใช่นะ ปีพ.ศ. 2028 เลยนะ ต่อไปนะคะที่นี้ได้มาก็เป็นแกงกะหรี่หรือเปล่า ข้างในน่าจะมี3ซองนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ตามนี้ เป็นซองเป็นกล่องแบบนี้นี่เห็นราคาที่กล่องละประมาณ5ยูโรกว่าๆนะ นี่ด้วยนะคะ ก็ซื้อมาลองชิมเนาะอร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวถ้าอร่อยนี่จะพยายามไม่ทิ้งกล่องนะ จะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวไปอีกก็จะได้รู้เนาะต่อไปนี้ได้โซจูรสองุ่นมา1ขวดนะคะ อันนี้ขวดใหญ่กว่าแถวบ้านนะ แต่ว่าแถวบ้านอ่ะนิดเหมือนไม่เห็นรสองุ่นนะ เห็นแต่รสอื่นๆนะคะ อันนี้คือเห็นในซีรีส์เนาะ ก็เลยซื้อมาลองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเอามาทำอาหารก็ได้นะ ได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ต่อไปนี้ได้ผงซุปมานะคะ แบบสำเร็จรูปโรยเนื้อปลาข้างในมี5ซอง เป็นซุปเต้าเจี้ยวนะคะ นี่เลยของญี่ปุ่นนะ นี่ชอบกินของเกาหลีนะ อันนี้ซื้อมาลองครั้งแรกเลยนะคะ ของญี่ปุ่น ได้มา2แบบนะ ก็คือซองสีน้ำเงินกับซองสีขาวนะคะ อันนี้แบบใส่หัวหอมนะ แต่ว่าโรยด้วยผงปลานะคะ นี่เลยตามภาพนะ แต่ว่าอันนี้เป็นซุปอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันจะมีข้างบนเป็นภาพอยู่นะ ถ้าใครรู้ก็เขียนเข้ามาบอกกันนะ แบ่งปันกันนะคะ ต่อไปก็เป็นผงโรยข้าว อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นสาหร่ายแห้งแล้วก็แบบรวมมิตรต่างๆนะคะ นี่เลย อันนี้ก็น่าลองเนาะ เวลานี้กินข้าวอ่ะ คือเวลาเราทำอาหารไทยอ่ะ แล้วแบบอาหารอาจจะน้อยหรืออะไรเงี้ย เอาอันนี้มากินคู่กันนิดว่าก็น่าจะได้นะคะ ต้องลองนะ ต่อไปเป็น ผงทำข้าวไข่คนเหรอ คือนี่เห็นภาพแล้วดูในซีรีส์ ญี่ปุ่นน่ะ คือเห็นแล้วมันน่ากินนะนี่ก็เลยซื้อมา1กล่องนะคะ ซื้อมาลองนะ กล่องนี้ก็อยู่ที่ 3-5 ยูโรเหมือนกันนะคะ ก็บอกได้คร่าวๆเนาะ ต่อไปนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวราเมงมาเยอะอยู่นะ ได้มาทั้งหมด4ซองนะคะ ซื้อมาอย่างละ1ซองอย่างที่บอกว่าซื้อมาลองนะ คือภาพหน้าตาเขาดูน่ากินจริงๆเนาะ เนี่ยตามนี้เลยนะคะ เป็นเส้นยาวๆ อันนี้อยู่ที่ 2-3 ยูโรนะ หรือไม่ก็3ยูโรกว่านะคะ เนี่ยอย่างนี้จะอยู่ที่3ยูโรกว่าๆเนาะ หรือไม่ก็4ยูโรกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะมันมี2ซองอยู่ด้านใน ก็หน้าตาคือบอกเลยว่าน่ากินนะเนาะ แล้วก็ได้ เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นรสเนื้อ นี่เลยนะ หรือหมูตามนี้เลยนะคะ เป็นซองยาวๆ ซื้อมาลองนะ ต้องจัดเลยนะคะ ครั้งนี้ไปคือแบบครั้งที่เราที่ไปอะรู้สึกเสียดายที่แบบอุ้ยน่าจะซื้อมาลองเนาะอะไรเงี้ย น่าจะซื้อมาเยอะๆหลายคนก็บอกว่า มาม่าราเมงของญี่ปุ่นอะอร่อยนี่ก็แบบไม่ได้ซื้อนะ แต่ครั้งนี้โนมันบอกว่าหยิบมาแล้วนะคะ โนมันหยิบแบบสำเร็จรูปมาเยอะนะคราวที่แล้วโนมันซื้อมาห่อเดียวทุกคนนี่ก็บ่นโนมันอยู่นะ ไปทั้งทีแล้วก็ราคารู้สึกว่าจะถูกกว่าที่นี่ด้วยทำไมไม่ซื้อมาเยอะๆนี่ก็ติโนแมนนะ ครั้งนี้โนแมนซื้อมาแบบเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะ นี่เป็นซองสุดท้ายนะคะ แบบยาวเนาะได้มาทั้งหมด4ซองต่อไปก็เป็นมาม่านะคะ มาม่า เกาหลีนะ อันนี้รสเผ็ด เป็นแบบพริก2เม็ดนะคะ นี่เลย คือโนแมนเขาชอบมาม่าที่เป็นน้ำนะ เป็นซุปนะคะ แบบซดได้อะไรเงี้ย โนแมนจะไม่ชอบมาม่าแบบแห้ง แต่ว่าน้องฟิวน่าจะชอบนะคะ ก็เลยเห็นคละเคล้ากันไปเนาะ ส่วนนิดเนี่ยไม่เคยแกะกินเป็นห่อหมด1ซองสักทีนะ คือนิดชอบกินของไทยมากกว่านะคะ ส่วนอันเนี้ยคือนิดกินแบบชิมๆกับโนแมนอะไรเงี้ยได้อยู่นะ หรือไม่น้องฟิวน่าทำแบบห่อปอเปี๊ยะนะคะ ก็คือปอเปี๊ยะสดเวียดนามอ่ะ น้องจะใช้มาม่าเกาหลีห่อ ก็กินได้อยู่นะ แบบแท่ง2แท่งนะคะ นี่ก็ได้มา ต่อไปได้เป็นแบบซุปเหมือนกันนะ อย่างที่บอกเลยนะคะ น้องมันแบบชอบแบบซุปๆนะ ราเมงนะคะ เป็นพริก โอ้โห แดงแบบจัดจ้านน่ากินนะ หลายอย่างน้องมันเขารู้จักนะคะ แต่ว่าหลายอย่างก็น่าจะไม่รู้จัก ไม่แน่ใจว่าที่ซื้อมาเนี่ยรู้จักทั้งหมดเลยหรือว่าซื้อมาลองนะ เราก็ได้อันนี้เห็นกันบ่อยแล้วนะคะ น้องมันชอบกินนะ ก็ซื้อมา อันนี้ทั้งหมดอยู่ในถุงนะ ถุงละ5ซองนะคะ ถุงใหญ่ คือเขาเป็นแบบแพ็คใหญ่นะ อย่างที่นี่บอกว่านี่กินไม่เคยหมดสักทีนะคะ ต้องกินกับโนแมน เราก็ได้ อันนี้ก็รู้จักกันเนาะ ซื้อมากินบ่อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบแห้ง อันนี้โนแมนก็น่าจะชอบกินนะ เหมือนเคยเห็นโนแมนกินอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ชอบทุกตัวเนาะ ถ้าโนแมนเห็นแบบ ระหว่างมีน้ำซุปกับไม่มีน้ำซุปโนแมนเขาจะหยิบแบบซุปก่อนอะคือเขาชอบแบบซดน้ำนะคะ นี่เลยน้องฟิโอน่าชอบกินนะ อันนี้คือเผ็ดไฟออกปาก ต่อไปก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวราเมงมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้โนแมนน่าจะเคยซื้อกินแล้วหรือว่า น่าจะเหมือนกับอันนี้ได้มา2แพ็คหรือเปล่า อันนี้โนแมนได้มา2แพ็คนะคะ อันนี้เหมือนกัน นี่เลย คือถ้านิดไม่เปรียบเทียบนิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูแต่ภาพแบบคร่าวๆนะคะ ได้มา10ซองนะสำหรับตัวนี้ ต่อไปได้ผงโรยข้าวมาอีกแล้วนะ ก็เป็นแบบเหมือนพริกเป็นรวมมิตรนะคะ นี่เลยนะ ตามนี้ซื้อมาลอง อย่างที่บอกว่าคราวนี้ซื้อมาเยอะมากนะ อันนี้นี่ยังซื้อมาไม่หมดด้วยซ้ำนะ จริงๆผงโรยข้าวเขามีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็กินให้ทันเถอะ ควรจะหมดอายุซะก่อนนะ เราไม่ได้กินนะคะ แล้วก็ได้ผงโรยข้าว อันนี้ก็ดูหน้าตาน่ากินนะ นี่ซื้อมาอย่างละซองสำหรับตัวนี้นะคะ ข้างในน่าจะมี3ซองนะตามภาพเลยนะสำหรับ1คนนะคะ เดาๆเอานะ <laughs> แต่ว่าเขามีภาพด้านหลังก็ทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็มีภาษาเยอรมันบอกด้วยก็นี่แหละก็เลยหยิบมาเนาะ ต่อไปอันนี้ไม่รู้ใครหยิบมา นี่เห็นแล้วนี่ยังคิดว่าอูน่าจะเอาใหม่สักอันเนาะนึกอยากลองชิมนะคะ ก็เป็นมาม่าญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือภาษาอะไรทุกคนเนี่ยภาษาอะไร <laughs> แต่ดูจากกล่องคือมันดูน่ากินเนาะ ก็ได้มา1กล่องนะคะ เราก็ได้ อะไรนะอันนี้ ของเกาหลีนะคะ นี่เลย ได้มา1ซองทำไมซื้อมาซองเดียวอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะซื้อมาลองชิมแต่อันนี้นี่เคยชิมแล้วนะนิดว่ารสชาติใช้ได้นะคะหมดแล้วนะสำหรับถุงนี้ต่อไปนี่เกือบลืมไปเลยนะอันนี้เป็นมาม่านะคะคือนิดแกะกินแล้วเรียบร้อยนะคือตามภาพจริงๆเลยนะคะแค่ไม่มีเนื้อปลาอยู่นะตอนแรกที่นิดกินนิดคิดว่าเป็นรสเนื้อนะคะแต่ว่าอร่อยนะอันนี้เส้นเขาแบบเล็กๆแล้วก็นิ่มนุ่มแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะแล้วก็กินได้เลยนะคะประมาณสัก 2-3 นาทีหรือประมาณเนี้ยคือนิดลองคนๆดูแล้วนิดลองชิมเอ้ยเส้นมันนุ่มแล้วว่ากินได้เลยอ่ะนี่ก็กินนะแล้วก็มีพริกโรยข้างหน้าแบบนี้จริงๆนะคะแต่ว่า ของจริงอ่ะมันอาจจะดูเล็กกว่าในภาพนะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ถือว่าอร่อยนะใช้ได้เลยนะคะนิดเก็บซองเอาไว้ก่อนเผื่อแบบว่า ไปซื้อมาอีกนะต่อไปที่นิดได้มาก็เป็นลำไย อันนี้อยู่ที่1กิโลกรัมนะคะคราวที่แล้วนิดซื้อมาใครจำได้ราคาที่5.90 ยูโรต่อ1กิโลกรัมเนาะครั้งนี้นิดซื้อมาอยู่ที่6ยูโรกว่านะคะเกือบ7ยูโรก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ1ยูโรนะก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะว่าแถวบ้านอยู่ที่1กิโลกรัม15ยูโรนะถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตก็ประมาณ 15.90 คือราคาจะสูงกว่าที่ Düsseldorf นะคะซึ่งร้านเนี้ยนี่บอกเลยว่าราคาไม่แพงนะก็ได้มา1กิโลนะคะคราวที่แล้วกินไม่หมดด้วยซ้ำนะกินไม่ทันขึ้นลาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะอะน้องฟิโอน่ากินนิดเดียวน้องซาร่ากินนิดเดียวส่วนใหญ่นิดจะเป็นคนกินเนาะ นึกอยากกินนะคะก็ซื้อมาอีกเพราะมันถูกด้วยแหละนะต่อไปที่นิดได้มาก็เป็นพริกเขียวนะคะได้มา1แพ็ค ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่1.70 ยูโรนะบอกเลยว่าไม่แพงนะคะนี่ก็เลยจัดมาทั้งหมด3แพ็คนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบว่าแตกต่างกันไปนะอันนี้เป็นแบบเม็ดใหญ่นะคะ นี่เลย แล้วก็เม็ดสีแดงอีก1แพ็คนะ น้องซาร่ามาเอาอะไร โอ้มาเอาลิปสติก โอเค ต่อไปที่นิดได้มาก็เป็นขนมปังนะคะ เป็นขนมปังแบบของหวานนะ เป็นแบบเค้กอะไรแบบนั้นนะคะ ขนมอะเนาะ นิดได้นี่เลยนะ คราวที่แล้วนิดซื้อมา2ห่อนะคะ ก็ครั้งนี้นิดจัดมา3ห่อเลยนะ เพราะนิดรู้สึกว่าอร่อยนะคะ เวลาแบบจิบกาแฟตอนเช้าหรืออะไรเงี้ย คือนิดเป็นคนชอบกินกาแฟดำนะ แล้วพอเราได้ขนมหวานมาคู่กันอะมันก็เข้ากันเข้ากันเนาะ นี่เลยนะคะ ไส้ถั่วแดงทั้งหมดเลยนะ เป็นแบบโดนัทนะคะ กลมๆ อร่อยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหวานมากก็อย่าซื้อนะคะ เพราะอันนี้หวานมากจริงๆเนาะ คือกินบางครั้งรู้สึกหวานเกินเลยอะแต่ว่าบางครั้งกินก็พอดีนะ ก็แล้วแต่รสปากเราด้วยนะคะ นี่เลย ต่อไปได้โนแมนเนาะได้ Baumkuchen มานะคะ อันนี้อร่อยซองสีส้มนะ โนแมนได้มาหลายซองอยู่นะคะ ซองหนึ่งก็เกือบ3ยูโรนะ หรือว่า3ยูโรเศษประมาณนี้นะคะ ได้มาโนแมนกินไปแล้ว1ซองนะเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าเป็นซองสีน้ำตาลหรือ รสกล้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วก็ได้มา แบบนี้อีกหนึ่งรสชาตินะคะนี่เลย นิดไปร้านเบเกอรี่ญี่ปุ่นด้วยนะ ร้านนี้เพิ่งไปครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าคือร้านไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าก็มีขนมปังหลายอย่างอยู่นะนิดได้มานะคะได้ขนมปังแบบแถวมา1แถว อันนี้เขานิ่มมากๆเลยเนาะนี่ก็แบบซื้อมาลองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวต้องรีบกินนะ เพราะว่าซื้อมา2วันแล้วนะคะ ตอนนี้คือมันไม่มีวันที่บอกเนาะ ก็กลัวเขาจะเสียนะคะ ก็เลยแบบเดี๋ยวจะต้องรีบกินนะวันนี้เลยอย่างเงี้ย จุ่มนมข้นหรือจิ้มนมข้น นึกภาพ <laughs> หวานขึ้นตาอร่อยนะ คือนิดชอบนะคะ ต่อไปได้อันนี้คราวที่แล้วนิดหยิบแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อมานี่ก็งงตัวเองเหมือนกันแบบ คือเราซื้อเยอะด้วยแหละเราก็รู้สึกว่าอุ้ยประหยัดดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากลองชิมนะ ครั้งนี้นิดไปก็แบบ เพราะว่าคราวที่แล้วไม่ได้ซื้อเสียใจอะไรเงี้ย ครั้งนี้นิดก็ได้มา2ห่อนะ ซื้อมาลองชิมดูนะคะ คือนิดเป็นคนที่แบบชอบกินขนมปังแบบเนี้ย เห็นไหม นะ ก็ซองนึงก็ประมาณ3ยูโร90หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ คือนิดจำราคาไม่ค่อยได้จริงๆ แต่ว่ามันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ3-4ยูโรประมาณนี้นะ ได้มา2ห่อนะคะ แล้วก็ ร้านเบเกอรี่เนี่ยนิดจ่ายไป คืออันนี้มันจะอยู่คนละร้านนะ มันจะอยู่ร้านเดียวกับพวกมาม่านะคะ แต่ว่า นิดใส่รวมกันกับในนี้ เพราะว่านิดกลัวเขาจะเละนั่นเองนะ จ่ายไป21ยูโร10เซนต์นะคะสำหรับร้านขนมปังนี่เลยนะ ร้านนี้นะคะ ที่ซื้อขนมปังมา คือตอนแรกว่านิดว่าจะไปร้านเดิมที่ไปคราวก่อนนะ แต่ว่าคือเราซื้อของกันเยอะแล้ว แล้วร้านนี้นิดได้มาเยอะนี่กลัวเขาจะขึ้นรานะ นี่ก็จะต้อง นิดว่าจะแบ่งให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ที่เหลือนี่จะแช่แข็งนะ เพราะเป็นคนชอบกินนะคะ อันนี้ได้มาเป็นแบบรสถั่วแดงนะคะ นี่กินไปแล้ว1ห่อเมื่อคืนนี้นะ อร่อยนะคะ นุ่ม ต่อไปก็ได้เป็น อันนี้ไม่มีไส้นะนิดลองกินเป็นอาหารเช้านิดกินไป1ก้อนนะคะนี่เลย ก็เป็นขนมปังขนมไข่บ้านเราธรรมดาเนาะไม่ใช่ขนมไข่ขนมปังนะคะ นี่เลย นุ่มมากนะ แล้วก็ได้อันนี้เป็นรสไส้กรอกนะคะเนี่ยตามภาพเลยนะขนมปังม้วนไส้กรอกคือเห็นแล้วก็นึกอยากลองชิมนะก็ซื้อมาอย่างละ1ห่อนะคะแต่ว่าบางอย่างคือดูน่ากินมากก็ซื้อมา2นะอันนี้ได้มาอีก1ห่อนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นไส้งาดำหรือเปล่าแต่ว่าขนมปังเขาออกเขียวๆนะ เนี่ย แต่ข้างบนโรยด้วยงาดำนะคะก็ซื้อมาลองไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าซื้อมากี่ห่อ คือทั้งหมดเนี่ยนี่ซื้อมาให้ตัวเองกินคนเดียวนะแต่ว่าโนแมนบอกว่าก็เดี๋ยวชิมด้วยกันอะไรเงี้ยคือนี่ถามโนแมนว่าจะกินไหมจะลองไหมอะไรเงี้ยโนแมนบอกไม่ไม่นี่ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อมาลองคนเดียวแล้วก็เวลาเรากินเราก็แบ่งเขากินด้วยอย่างอันเนี้ยโนแมนชิมไปคำเดียวจริงๆนะคือเขาไม่ชอบไส้ถั่วแดงนะคะเขาไม่ชอบแบบเนี้ยเนาะก็แล้วแต่คนแล้วกันนะคะอันนี้ดูน่ากินมากเลยนะคือดูนุ่มอันนี้น่าจะเป็นไส้ครีมด้วยนะคะนี่ได้มา2ห่อนะถ้านี้จำไม่ผิด อันนี้งาดำแต่ว่าอันนี้งาดำเป็นแป้งขาวนะ คือเขาไม่ได้ขึ้นรานะคะเขาเป็นแบบนี้จริงๆเนาะอยากเอามาเยอะๆแต่เราไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่าก็กลัวแบบเอามาแล้วมาทิ้งเนาะก็เลยซื้อมาอย่างละอันสองอันนะคะ อันนี้เป็นข้างบนงาขาวเนาะนี่เลยอันนี้ซื้อมาจากร้านมาม่าเหมือนกันนะคะร้านเดียวกัน แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ได้มาอ๋ออีกนี่หนึ่งห่อนะอันนี้เป็นครีมนะคะที่นี่บอกเมื่อกี้นี้เนาะได้มา2ห่อ คือร้านเนี้ยถ้าคราวหน้าอร่อยนะเดี๋ยวนี้ไปอีกนะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับร้านพวกอันนี้เลยนะตรงข้ามกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโรยงาดำแต่ว่าเป็นแป้งธรรมดาคือมันดูนุ่มมันดูน่ากินมากนะนี่ก็เลยซื้อมาอย่างละ2ห่อนะคะอันไหนที่มันดูน่ากินดู เรารู้สึกว่าเราต้องชอบอะเราก็ซื้อมาเยอะนะเนี่ยเราเป็นเพราะว่าชอบนะคะนี่ก็เลยได้มาเยอะนิดนึงนะโอเคค่ะเดี๋ยวนี้ขอเก็บของก่อนนะเยอะจริงๆนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ